HappyKid
สระอะอยู่ไหนสระอะอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอะ จอจานสระอะ จออะจะ สระอาอยู่ไหนสระอาอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอา กอไก่สระอา กออากา สระอิอยู่ไหนสระอิอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอิดอเด็กสระอิ ดออิดิ สระอีอยู่ไหนสระอีอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอี มอม้าสระอี มออีมี สระอึอยู่ไหนสระอึอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอึ คอควายสระอึ คออึคึ สระอืออยู่ในสระอืออยู่ใน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอือ สระอุอยู่ในสระอุอยู่ใน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอุ ขอไข่สระอุ ขออุคุ สระอูอยู่ในสระอูอยู่ใน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สระอู ยอยักษ์สระอู ยออูยู สระอะ สระอา สระอี สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย